เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเราตีบอส บอสอยู่ดีๆก็ stun หรือบางทีเราตีบอสทีไรบอสก็จะไม่เป็นอะไรเลย แถมสวนสกิล AOE สุดแรงใส่เราอีก คลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจกับนัดโดยการกดไลค์กด Subscribe ให้กับนัดด้วยนะครับ นัด stream ใน YouTube ทุกๆวันช่วง 1-2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมเข้ามาทักทายและพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ช่วยเหลือเพื่อนๆ ให้หายสงสัยเกี่ยวกับค่า Status Effect ให้ได้หมดเปลือกเลยนะครับ ซึ่งค่า Status Effect เนี่ยไม่ใช่ค่าสถานะของตัวละครหรือค่า stat ของตัวละครพวก AGI Special Cri อะไรพวกนั้นนะครับอ่ะเพื่อนๆอย่าสับสนกันนะครับ และนัดถือได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปห้องเรียนขนาดย่อมเลยก็ว่าได้นะครับ ที่นัดแต่ นัดจะทำ time stamp ให้กับเพื่อนๆได้เลือกดูนะครับสำหรับ Status Effect แต่ละอย่างนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ skip ไปดูนะครับ และนัดจะแปะลิงก์แบบ written guide ให้เพื่อนๆได้อ่านสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ชอบฟังหรือไม่ชอบดู YouTube นะครับ สามารถกดลิงก์ได้ใน description ได้เลยนะครับซึ่งนัดทำขณะนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะครับ สำหรับค่า status ใน Lost Ark เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับ แถมยังเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่เราจะเล่นให้ผ่านคอนเทนต์ นั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Boss Dungeon หรือ Boss Raid ต่างๆนะครับ และเพื่อนๆยังสามารถที่จะต่อยอดไปใช้ประโยชน์ของ Status Effect เนี่ยใน PVP ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งยิ่งเรารู้ว่าจังหวะไหนเราควรใช้สกิลอะไรใส่บอสหรือบอสตัวนี้ ณ เวลานั้นเราควรที่จะใช้อะไรเพื่อที่จะทำให้บอสเหมือนกับลดสถานะ หรือตอนนั้นบอสกันสถานะอะไรนะครับ เราจะยิ่งได้เปรียบใน Combat Gameplay และการทำ DPS เป็นอย่างมากเลยนะครับ เรามาเริ่มที่เอฟเฟกที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับเอฟเฟกที่1นะครับก็คือ Stagger นะครับ Stagger คือเอฟเฟกที่พบได้ง่ายที่สุดในสกิลทั่วไปของทุกๆคลาสนะครับซึ่ง Stagger เนี่ยมีความสำคัญยังไงเพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วนะครับ Stagger นะครับเป็น Basic Effect ที่มีความสำคัญมากๆ เพราะ Stagger เนี่ยหรือว่าสกิลเนี่ย ที่มีการโจมตีเป็น Stagger Effect นั้นๆน่ะจะสามารถลดเกราะ Stamina Bar ของศัตรูได้คำว่า Stamina ของศัตรูคืออะไรเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นบาร์หรือแถบม่วงๆ ใต้เลือดของบอสหรือว่า monster elite นั้นๆนะครับหรือ monster rare นั้นๆนะครับแล้วเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเกราะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนั้นมันคือ Stamina Bar นะครับใต้หลอดเลือดจริงๆของบอสนะครับก็ผลมันจะเป็นยังไงคือถ้า Stamina Bar หมดเนี่ยจะทำให้บอสนั้นๆเนี่ยติด stun หรือสลบไประยะหนึ่งนะครับซึ่งระยะเวลานี้นะนัทจะขอเรียกว่า burst window นะครับหรือช่วงระยะเวลาอันแสนสั้นที่เราสามารถที่จะยัดสกิลใส่ไปให้หมดหมดหลอดทุก cooldown มีอะไรใส่บอสไปให้หมดนะครับเพราะระยะเวลานั้นนะครับบอสจะอยู่นิ่งๆไม่ขยับไปไหนจะไม่โจมตีไม่ทำอะไรเลยซึ่งจังหวะนั้นเราจะสามารถทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับและนี่นะครับก็คือเป็นประโยชน์ของ Stagger เพื่อนๆเห็นหรือยังครับ ซึ่งระดับการลด Stamina Bar นั้นขึ้นอยู่กับเลเวลของ Stagger ของสกิลนั้นๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นในคำอธิบายของสกิลหลายๆสกิลไงครับอย่างเช่นเลเวลของ Stagger เนี่ยมันจะแบบอะไรนะ low mid high นะครับก็คือเลเวลของ Stagger จะมี6 เลเวลด้วยกันนะครับก็คือ1 low 2 medium low 3 medium 4 medium high 5 high และอันสุดท้ายเป็น high plus นะครับซึ่งยิ่งค่า Stagger สูงก็จะยิ่งสามารถลดเกราะหรือลด Stamina Bar ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้นัทขอโน้ตไว้นะครับสำหรับค่า damage ที่เราทำได้ในสกิลนั้นๆที่มี effect Stagger นะครับ จะไม่มีผลต่อการลด Stamina Bar ของบอสหรือว่าลด Stamina Bar ของศัตรูนะครับ ต่อให้เพื่อนๆทำ damage ได้ 1 ล้าน หรือทำ damage ได้ 1 นะครับ ค่า Stamina Bar นั้นก็จะลดตามเลเวลของ Stagger นั่นก็คือเป็น Low Medium หรือ High นั่นเองนะครับ ซึ่งจะลดตาม Stamina Level ไม่ใช่ค่า Damage หรือตัวเลขที่เราทำได้นะ แล้วมาต่อกันเอฟเฟกที่ 2 นะครับ Super Armor นะครับเอฟเฟกนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นบ่อยในสกิลของเรานะครับ แต่นัทจะยกตัวอย่างเอฟเฟกนี้นะครับ ซึ่งคล้ายๆกับคำอธิบายของ Stamina Bar ของบอสนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับ text ที่เขียนว่า immunity หรือ resistance จุดๆๆนั่นเองนะครับ ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยเนี่ย Super Armor เนี่ยมันไม่เชิงที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ไปลดเกราะหรือเพิ่มเกราะหรือเพิ่มพลังป้องกันนะครับ มันจะเป็นเกราะกันสถานะ หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า crowd control resistance หรือภาษา gaming ก็คือกัน CC นั่นเองนะครับ ซึ่ง Super Armor เนี่ยก็จะมี 3 ระดับด้วยกันนะครับ เรียงกันจากแบบกากถึงแบบเทพนะครับ1นะครับเลเวลแบบ Basic Basic นะครับ Paralysis Immunity Prevent Basic Stagger นะครับ ซึ่งตอนแรกนัทต้องยอมรับก่อนนะครับว่านัทเห็นคำว่า Paralysis เนี่ย นัดแบบคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นกันช็อตกันสายฟ้า เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคยเล่นโปเกมอนมานะครับไม่ว่าเป็นโปเกมอนภาคไหนก็ตามนะครับ เพื่อนๆก็ต้องคิดเฮ้ย paralysis แม่งต้องกันสายฟ้าหรือกันช็อตเลยนะครับ ซึ่งใน Lost Ark นะครับไม่ใช่นะครับ สถานะอันนี้จะพบได้เยอะมากๆในหลายสกิลนะครับ เช่นสกิลที่ต้องชาร์จและปล่อย หรือสกิลที่ต้องกดค้างนะครับ Paralysis Immunity Prevent Basic Stagger เนี่ยจะกันการถูกสกัดการโจมตีหรือถูก interrupt จากการโจมตีปกติ ในขณะที่เราใช้หรือร่ายสกิลนั่นเองนะครับ ซึ่ง keyword ในที่นี้ก็คือโจมตีปกตินั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆถ้าสมมุติอ่ะเราใช้สกิลเนี่ยที่มันบอกว่า prevent attack เนี่ย มันจะไม่เขาเรียกอะไรนะ สกิลของเรามันจะร่ายต่อไปจนจบนั่นเอง โดยที่จะไม่ถูกขัดหรือถูก interrupt นั่นเอง แต่ถ้า บังเอิญ monster หรือบอสนั้นหรือว่าศัตรูเนี่ยใช้การโจมตี แต่ที่ไม่ใช่ Basic Attack นะ การโจมตีที่สามารถที่สกัดนั้นได้ หลอดร่ายหรือสกิลที่เรากำลังร่ายนั้นอยู่ก็สามารถที่จะถูกขัดหรือถูก interrupt ได้นั่นเองนะครับอ่ะ เรามาดูข้อที่ 2 นะครับ Push immunity prevent you from being interrupted นะครับ keyword ในที่นี้ก็คือ push skill นะครับ ก็คือการไม่ให้เรากระเด็นไปมานั่นเอง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า displacement นะครับ ก็คือแบบเหมือนกับเกี่ยวกับ movement นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น knockdown หรือทำให้ลอยก็กันได้นะครับ ซึ่งในเกม Lost Ark เนี่ย knockdown กับลอยเนี่ยเราถือว่าเป็น displacement นะ knockdown เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่ามันคือ stun มันไม่ใช่ stun นะครับ stun ก็คือ stun นะ knockdown ก็คือ knockdown นั่นเองนะครับ ซึ่งเอฟเฟกนี้จะมีประโยชน์มากๆในช่วงที่บอสอาจจะใช้สกิลแบบพุ่งใส่เรา แล้วทำให้เราลอยหรือ knockdown แล้วสกิลหลบของเรายัง cooldown เราสามารถที่จะกดสกิลที่มีเอฟเฟกนี้กันได้นะครับ รวมไปถึงเวลาที่บอสเนี่ยร่ายสกิลวงเหลือง วงสีเหลืองนะ แล้วเราไม่สามารถหลบได้หรือมันกระทันหันนะครับ เราสามารถที่จะกดสกิลที่มีเอฟเฟกเนี่ยทดแทนในการที่จะทำให้เราเนี่ยโดนบอสแบบเหมือนกับทำให้เรากระเด็นหรือทำให้เราลอย เพราะมันจะทำให้ DPS loss ซึ่งมันจะแบบมีเอฟเฟกนานมากกว่าที่เรากดใช้สกิลนั่นเองนะครับ เรามาดูเลเวลสุดท้ายหรือเลเวลที่ 3 ของ Super Armor กันนะครับ เราเรียกอันนี้ว่า All Immunity Prevents All Attack and Movement Impairment Effects and Status นะครับ ซึ่งสกิลเอฟเฟกนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับกันทุกอย่าง หรือที่เราเรียกเป็นภาษาไทยนะครับว่าเป็นอมตะนั่นเองนะครับ ซึ่ง keyword ในที่นี้เราจะใช้ keyword ว่า all immunity นะครับ all immunity ก็คือกันทุกอย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะไม่โดน damage เลยนะครับ ถ้าเรากดสกิลนี้ เราจะร่ายสกิลหรือใช้สกิลจนจบ โดยที่เราจะไม่โดนอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี สถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น displacement นะครับ การกระเด็นหรือ negative status effect นะครับ ไม่ว่าจะเป็น stun fear นะครับ petrification นะครับ ก็คือทำให้เป็นหิน หรือสถานะใกล้เคียงต่างๆนะครับ ก็คือเป็นอมตะเลยนั่นเองนะครับ โดยสกิลส่วนใหญ่นั้นนะครับ จะเป็นสกิลสีฟ้านะครับ ที่จะสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้นะครับ และจะมีแค่บางคลาสเท่านั้นนะ และคลาสที่นัทคิดว่าน่าจะมีก็น่าจะเป็น Paladin กับ Gunblade นะครับ ซึ่งอันนี้นัทยังไม่ได้ลองนะ อันนี้เพื่อนๆต้องไปดูนะครับสำหรับ Mage ไม่มีนะครับอ่ะถ้าจะให้นัทสรุปเกี่ยวกับ Super Armor นั้นนะครับ จะเป็นเอฟเฟกที่เหมือนกับสร้างความแตกต่างใน fight ได้เลยนะครับ ในด้านของ Skill Play Game Sense และ skill บวก Game Knowledge ได้ดีเลยนะครับ เพราะการที่เราจะสามารถจำได้ว่า 1 ใน 8 สกิลของเรานั้น สามารถที่จะกดกันสถานะที่บอสกำลังใช้สกิลมาใส่เราเนี่ย แล้วเราสวนไปได้โดยเราที่จะเหมือนกับสวนแล้วก็สามารถทำ damage และกันสถานะได้ไปพร้อมๆกันเนี่ย ถือว่าเป็น clutch play หรือเป็น 1 สกิลเปลี่ยนโลกได้เลยนะครับ ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้นะครับ ต้องใช้เวลาและความเข้าใจในตัวเกม mechanic และสถานการณ์เอามาก ๆ เลยนะครับถือว่าเป็น mechanic ที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่สำคัญมาก ๆ นะครับ ในการที่แบบเหมือนกับ1สกิลแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เราจากแบบเป็นรองอยู่แล้วก็ได้เปรียบมาเลยนะครับอ่ะเรามาดู status ต่อไปนะครับ ก็คือ weak point หรือ destruction นั่นเองนะครับ เอฟเฟกนี้จะคล้ายกับ Stagger นะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ Stagger จะลด Stamina Bar แต่ Weak Point หรือ Destruction เนี่ยจะทำการทำลายเกราะของศัตรูแทนนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยจะสร้าง Barrier หรือเกราะเนี่ย ซึ่งเราสามารถจะสังเกตเห็นได้จากเอฟเฟกบนตัวบอสนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นการสกัดการโจมตีหรือ movement ของบอสนั้นๆนะครับ อย่างเช่นแบบบางสกิลเราเห็นบอสกำลังจะพุ่งเรากดสกิลนี้ไปนะครับ มันก็สามารถที่จะหยุดการพุ่งของบอสได้นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่สกิลนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดใน DPS check ของบอสนั้นๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็นเหมือนกับเป็นตัวกำหนด damage check ต่างๆใน end content นะครับ ซึ่งระดับของเอฟเฟกนั้นจะมีอยู่ 5 level ด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ถึง 5 นั่นเองนะครับ ก็คือ weak point เนี่ยจะคล้ายกับ stagger มากๆ แต่มันจะไม่ได้ลด stamina bar นะครับ มันจะไปลดแบบที่เกราะของบอสโดยตรงนะครับอ่ะเรามาดูอันต่อไปนะครับ counter นะครับ ก็คือ counter นั่นเองนะ เอฟเฟกนี้ส่วนใหญ่ผู้เล่นจะเลือกมาแค่1สกิลเท่านั้นจาก 8 สกิลนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้ใช้เวลาที่บอสเนี่ยมีแสงสีฟ้าๆออกมาหรือชาร์จสกิลต่างๆนะครับ ณ เวลานั้นๆนะครับ ณ window นั้นนะครับ เพื่อนๆจะสามารถใช้สกิลที่มี Effect Counter ได้ เพื่อที่จะสร้าง Burst Window สั้นๆ ในการที่เราจะทำให้ Effect Counter นั้นเกิดขึ้นได้นะครับ เราจะต้องรอให้บอสเนี่ยหรือศัตรูนั้นนะร่ายสกิลหรือชาร์จสกิลหรือทำการโจมตีแล้วมีแสงสีฟ้าก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเคาน์เตอร์หรือกดสกิลที่มี effect counter ได้เลย และมันจะทำให้บอสหรือศัตรูนั้นๆนะครับ เกิดอาการเหมือนกับอยู่นิ่งๆเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเหมือนกับเกิด Burst Window ที่นัทได้แจ้งไปก็คือเกิด Burst Window และทำ damage มีอะไรยัดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้นัทขอโน้ตนะครับ ส่วนใหญ่สกิลที่มี Counter Effect นั้นน่ะจะต้องทำการโจมตีใส่ศัตรูจากด้านหน้านะครับ หรือที่เราเรียกว่า frontal attack นั่นเองนะครับ เรามาต่อกันอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับที่ถูกถามกันมาเยอะมากๆนะครับ นั่นก็คือ back attack นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้หรือเราจะเจอ back attack เนี่ยเกี่ยวกับสาย melee เป็นหลักนะครับ ซึ่ง back attack ก็ตามตัวนะครับ สกิลที่มีเอฟเฟกนั้นจะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราทำการโจมตีด้านหลัง หรือข้างๆบอสก็ได้นะครับ แล้วมันจะมีตัวสีเหลืองขึ้นมาครับว่า back attack ออกมานะครับ แปลว่าเราเนี่ยตีติดสถานะนั้นแล้ว ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า back attack มันมีผลอะไรหรอครับ ก็คล้ายๆกับ MMO ทั่วไปนะครับ เมื่อเราทำการ back attack นะครับ สกิลนั้นๆจะแรงขึ้น 5%และมีโอกาสติด critical เพิ่มขึ้นถึง 10%เลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ พลังโจมตี 5%จาก back attack นั้นนะครับ สามารถเพิ่มขึ้นอีก 25%รวมเป็น 30%ถ้าเพื่อนๆใช้ Master of Ambush Engraving นะครับ เรามาดูอันสุดท้ายนะครับสำหรับอันสุดท้ายจะเป็น frontal attack ซึ่งจะตรงกันข้ามกับ back attack นั่นเองนะครับ ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยจะเกิดผลได้ก็ตรงตามตัวนะครับ ก็ต่อเมื่อเราโจมตีศัตรูจากด้านหน้านะครับ ซึ่งเอฟเฟกของ frontal effect เนี่ยจะต่างจาก back attack นิดนึงนะครับ ที่ frontal attack นั้นจะทำให้สกิลที่ใช้เนี่ยแรงขึ้น 20%และจะทำให้เอฟเฟกของ stagger หรือ weak point หรือ destruction เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับ และคล้ายๆกับ back attack นะครับ ที่ bonus damage ของสกิลนั้นนะจะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก 20%จากการใช้ Master of Borer Engraving ก็คือจะเพิ่มเป็น 20 บวก 25 ก็คือจะเป็น 45%นั่นเองนะครับสำหรับ Frontal Attack นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลาสเรียน Lost Ark ในวันนี้นะครับ การเรียนเกี่ยวกับ Status Effect ของ Lost Ark นะครับ ตอนแรกนะครับนัทต้องขอยอมรับเลยนะครับ ก่อนที่นัทจะเข้ามาเล่นเกมนี้หรือนัทเล่นเกมนี้ไปได้สักพักนะครับ Status Effect เนี่ยมันอาจจะดูงงงวยว่ามันคืออะไร มีผลยังไงนะครับในตอนแรกนะครับนัทคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่เชื่อนัทครับ เวลา แต่เชื่อนัทเถอะครับ พอเพื่อนๆได้เล่นและได้สัมผัสกับเกมในรูปแบบต่างๆ แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ dungeon คอนเทนต์ raid หรือว่าคอนเทนต์ Open World ทำ quest นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับ Combat Gameplay หรือ Status Effect ได้มากขึ้น และเพื่อนๆสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ดียิ่งขึ้นในอนาคตอีกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้นัท MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันได้นะครับ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หรือในคลิปถัดไปนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย